กล่าวสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กับรายการ Mr. komsun Channel เราอยู่กับเกมมายคราฟตอนที่ 3เราอยู่กับเนอะ ไอละ เราอยู่กับรันนะครับ
ครับผม
ทำไมเสียงมาวะ
ครับผมได้ยินไหมครับ เอ้ยไม่ใช่ผมขอโทษครับทุกคน
เอามาเช้าแล้ววันนี้ไปทำอะไรดีรัน
โอ้มันเช้านะครับดูแล้ว มันไม่น่าจะเช้าแล้ว
ใครระเบิดวะ ผมระเบิด
ผมเพิ่งมาเองนะครับ
creeper
เราควรที่จะเอาเราควรคุณมีให้ผมทำไมเนี่ย
ขวาน
โอเค
ขวานมาทิ้งไว้แล้ว
โอเคครับไหนครับ
ทิ้งไว้แล้ว อาจจะใช้ขุดได้นะ ตัดต้นไม้ก่อนเดี๋ยวไปเก็บของก่อนเดี๋ยวไปเก็บของก่อน
โอเคครับ
ไป
แป๊บนึงครับ
โอ้ยแมงหมูทานหนูแต่ไม่มีลูกดีจริงๆดีเยี่ยมประตูมาทำไมเนี่ยประตู
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
มาเสร็จแล้ว
โอ้ย
โอ้ creeper หมูจ๋า หมู โอ้หมู โอ้
เดี๋ยวผมตัดไม้แป๊บนึง
โอ้หมู โอ้ ไม่เห็นมีแก่เลย อยู่ไหนกันโอ้แก่ แก่จ๋า อดืออดือ
โอ
อดือ้ อดือ อดือ อดือนี่น่าแก่แล้ว อดือ
ขอไปลงเหมือนแป๊บนึง
ไปเลยไปเลยไปด้วยดี มาเหมือง
ผมขอแป๊บนึง
อยู่ไหนหมดละ เหมืองอ่ะ
เหมืองเดี๋ยวผมไปดูให้
แล้วตรงนี้มันคือเหมืองหรืออะไรวะโอ้น้ำดีจริงๆปลา
ครับผม
เหมืองอยู่ไหนเอ่ยเหมืองเอ้ยแก่ละ
โอเคครับ
แก่จ๋า ตายซะมือตายซะ
ผมเจอเหมืองแล้วครับ
ไหนนะ
ดูเหมือนเราเนี่ย
ไปอย่าตามไปอย่าตามไป อย่าตามไปหิว มาแล้วมาแล้ว
ผมขอคุณหินแป๊บนึงนะครับ
เหมือง
โอ้คุณ
แล้ว
พอที่ขุดผมหาย
อ่ะ
คุณ
ไอ้ พี่ว่า คุณ มาแล้ว
คุณรู้ดิผมมีพลังพิเศษ
อย่า อย่านะ
ก็เรียกว่าพลังพิเศษ
เอา
เอ้ยช่วยกูด้วยกูจะออก
โอ้ย เอาไป
มา
เฮีย มันเหมือนเข้ากูนี่หว่าเฮียมันทำได้ เนี่ยร้านมีโต๊ะค้าอยู่ตรงเนี้ย
อ้าวขาไปแล้ว
เนี่ย เดี๋ยวคุณทาน เพื่อไปทำทอส
เดี๋ยวคุณไปก่อนเลยครับเดี๋ยวผมพูดให้
ไปไหนอ่ะ
ไปเลยครับ ไปหาสมาน
ไป นี่ ตรงนี้ อ้าวเอาเหมือง
อ้าวที่ขุดพัง
หลานนะ หลาน
โอ้สงสัยผมว่าที่ขุดไม่ได้มาตรฐานแล้วเนี่ย
ไอ้เนาะ ตามมาแล้ว
อะไร
ใจเย็นใจเย็น ฮัลโหลฮัลโหล
คุณว่าคุณผู้ชมอยากให้ เล่นเกมอะไรครับ
ลองให้เขาคอมเมนต์มาใต้คลิปเลยถ้าอยากให้เล่นเกมอะไรก็เล่นได้เลยครับ
ใช่ครับ ที่ของเขาโหลดได้หมด
อยากไม่อยาก เฮ้ย
นี่ผมจะเอาหินแล้วเปล่าเดี๋ยวพูดไปฮะ
เอาไปเผื่อ เดี๋ยวพูดทางก่อน
บอกแล้วแค่แม่งจะมีหู
มา
อันนี้พอไหมครับ
อย่างนี้
เอ๊ะที่ขุด
มา
คุณจะเอาหินเปล่า
เอาไปเก็บไว้บ้านเอาไปเก็บไว้
เฮ้ยพึ่งทุกคน ผมเก็บพึ่ง พึ่งรังมันอยู่ตรงไหนวะ
แล้วมาทางไหนวะนะ
ต้องคุยอยู่ตรงไหน
ไปกลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อน
อุ้ย
ไม่มีเหมืองอยู่ตรงบึงไง
อ๋อครับ
ปลา
เออนี่ทุกคนจำผมได้เหรอ นี่คนจำผมได้หรือเปล่า ที่มาจากไออะไรวะคลิป
คอมมิตี้
ใช่ใช่ใช่ทุกคนจำได้หรือเปล่า
คอมมิตี้พันแรก
คุณจะเอาหินหรือเปล่า
เฮ้ยไว้ในกล่องไว้ในกล่องไว้ในกล่อง
ครับผม จะเอาที่ไหน
จะเอาไปใช้ไหมล่ะ
นั่นก็แล้วแต่นะ คุณบอกว่าเราจะไม่เจอไอ้อะไรวะ
เจออะไร
ไอ้เหมืองลึกเลยนะ
ไม่ค่อยเจอ เหล็กต่อเหล็กก่อนรอเหล็ก
นะเก๋จะลืมผมเอาให้ผม
เดี๋ยวครับเตรียมให้คุณรันก่อน
อืม
ครับเสร็จแล้ว รันทิ้งไปให้แล้ว
ครับผม
เอามารับดิกินทำไม
ฮะ
เอา
ไหนครับ อะไรครับ
มารับดีล่ะ ทิ้งเลยนะทิ้งเลย ตั้งไหนตั้งไหน หมูจ๋า หมูจ๋า หอมมาอู้หมู
ไม่ใช่ครับ
มา เอ้ยหมูผัดพริก หมูกระทะ หมูผัดพริกหมูกระทะ หรือบ้านเรา แล้ว creeper มาระเบิด ว่ามีอุตส่าห์สร้างมา ไก่จ้า
เราหาเมืองดูดีกว่าเหมือง
โอ้ลูกหมูเบคอน นึกถึงก็หิวเลย
เฮ้ยเอา ลงมาเมืองนะ ก็ลงมาเมืองนะ
มา เดี๋ยวไปตัดไม้จากใจบ้าง
เฮ้ยคุณมันแก้วเมือง
ไหนอ๋อข้างหน้าเหรอ ขอตัดไม้ก่อน ก็เอาไปขยายบ้านอีกนิดหน่อย
ขอครับแป๊บนึง
เดี๋ยว แป๊บนึง ขุดไม้ทำลายป่าขุดไม้ทำลายป่า
อ๋อ เอ่ม สายไฟ ไป ไม่ใช่อยู่ไหนอะ
เขามีไว้ทำไมล่ะ รันจะมาว่ะ จะมาว่ะรันแต่ไม่มีอะไรน่ะ
จะแตก
พี่ขี่ม้า ขุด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 
อู้ จะตายเลือดเหลือหัวใจเดียว
ขุดขุดไปขุดไปไปไปขุด ขุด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  แล้วเอาดอกไม้มาแต่งหน้าบ้านนิดหน่อย ซอมบี้ซอมบี้ ลงน้ำไปดี ลงน้ำไป ทำไม ทำไม เฮ้ยเราว่าอย่าลองเถอะ ขอขยายบ้านนิดหน่อยขยายบ้าน จะขยายมันกว้างขึ้นกว่านี้หน่อยนึง หิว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 เอาหิวตายเอาหิวตาย เอาแล้วเอาแล้ว มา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  หิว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  ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บหิวตายหิวตาย ปึ๊บ ปึ๊บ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  ขยายบ้านขยายบ้าน ขยายบ้านขยายบ้าน ขยายบ้านก่อน หินรันไว้ไหนหินรันก็ไว้ในกล่องเนาะ
ครับผม
อ๋อ เราครับก่อน ไม่ <coughs>
อะไรครับ
เปล่า ล้าน
ว้า ว้าว้า ว้าผมอะไรไม่รู้
ล้านเป็นอะไร ขยาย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  เอา ขยายมานิดนึง
อุ้ย
ไม่พอ ไม่พอ
อ้าวคุณ ช่วยผมด้วย
ซอมบี้
อ้าว
เข้าบ้านดิเข้าบ้านเอาเฮ้ยเฮ้ยซอมบี้อย่าบุกซอมบี้ ซอมบี้ เข้ามาแล้วลัน ตอนนอนไม่ได้
คุณทำไมบ้านอยู่อย่างนี้ คุณ
ปิดปิดปิด
ของผมหาย
เอาของไว้
ตั้งใจของหาย
แล้วดูของเราอยู่แค่เนี้ย เดี๋ยวเอา
เดี๋ยวเราขอครับของแป๊บนึง
เตี้ยกู
เอ้าเฮ้ย
เฮ้ยดูมันทำ อะไร
สวยงามเอ้ยเอ้าใช่เรื่องอะไรเนี่ย
ลันเอาลัน
เอ้าเฮ้ย
ตีมันดิ ตีมัน ตีมัน เอามัน เอาเลยสอง หลานจะแตกได้
เออ
ติดกัน
เราได้อะไรมาตีศูนย์คน
นะโทษ ไม่ได้อะไรเลย
ตีศูนย์มา
ตอนนอนนอนนอนก่อนนอนก่อนนอนก่อน
เราขอติดของกันนะทุกคน
สร้างบ้านสร้างบ้านสร้างบ้าน มี creeper ทีครับ ที่มีคนเรียกอย่าทำโง่ๆเลยดอกตี ตีมาก็กูนี่แหละเว้ย
ไปให้มันระเบิด นี่ความรู้ใหม่ อันนี้คือให้ระเบิดให้ระเบิดเอ้ยให้ creeper ระเบิดที่ในน้ำนะทุกคน ที่ในน้ำคืออะไรวะ
สร้างบ้านสร้างบ้านสร้างบ้าน
บ้านแม่งโคตรเท่เลย แม่งไม่เท่ากัน สีแม่งคนแตกต่างนะ
หวาน ไม้อยู่แค่นี้ไม้อยู่แค่นี้
แล้วผมไปตัดไม้ให้
อย่าเพิ่งอย่าทำเสาก่อนอย่าทำเสาก่อน ครับครับครับ อ้าว ปุ๊บ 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 อ้าว บอล เกิดมาบล็อกหนึ่ง เอาแล้วกัน
เดี๋ยวผมขอไปทำนั้นนะเดี๋ยวผมขอไปตัดไม้นะ
แสดงที่คุณมา คนหาอะไรใช้ดาบตัดหินเห็นไหมเห็นไหม ใช่ไหม
เฮ้ย พ่อค้ามาทำอะไรตรงนี้วะ
เห็นไหม
อ๋อ
ไอ้ยิบหายตก
เออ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 
ไม้มือไม่ใช้นะ <laughs> ใช้หินเลย แล้วเราเปลี่ยน หลังคาอันนี้ก็ทำห้องใหม่ห้องอะไรดี ห้องอะไรดีห้องอะไรดี
ไม่รู้ห้อง
ห้องอะไรล่ะ
เดี๋ยวทำห้อง แยกเป็นห้องนอนดีกว่าเพราะ
อัน
ว่าอยู่รวมกันมันจะเปลืองพื้นที่
นี้ห้องมึงนะ
โอเคครับ
แต่มันจะเป็นกำแพงหินนะ
โอเคครับ
ที่ทำ
เขาตัดไม้ก่อนนะครับ หวานไม้จะพัง
วัน หินหมด อันนี้ทำห้องของวันก่อน
โอเค
ขอบท เอาไม่มีขอนี่ไงขอไม้ไปก่อนละกัน ปึ๊บ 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 นี่ ก็เอานี้ นี่เวิร์ก นี่ว่านี่เนาะลืมทำตรงนี้ นี่นี่ นี่ นี่นี่ จับเครื่องได้หินทั้งหมดเลย หาห้องคนหนึ่ง เอาอีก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  นี่นี่นี่ มาแล้ว
คุณจะเอาอะไรเปล่า
เอาไม้
เดี๋ยวผมตัดไปให้กำลังตัด
หนึ่งเราต้องใช้นี้
กินอาหารไปเนี้ย
เสร็จ เราต้องมานี่เราต้องมานี่ เราต้องมานี่เราต้องเอา อันหนึ่ง เสร็จแล้ว ก็เอาขวานมาสุดมาทำประตู เฮ้ย เสร็จแล้วสินะบ้านเรานะหลาน
โอ้ใช่ครับ
ขอจบเพียงรายการเพียงแค่นี้ครับ ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ
อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากให้ผมมาทำอีกก็คอมเมนต์มา
ขอบคุณครับ